ครม.ไฟเขียวเยียวยาเราชนะ แจกคนละ 7,000 เปิดให้ลงทะเบียน 29 มกราคมนี้ ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีในวันที่ 19 มกราคม มีมติเห็นชอบให้ดำเนินการมาตรการเยียวยาประชาชน ผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด-19 ภายใต้โครงการเราชนะ ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ โดยจะจ่ายเงินเยียวยาจำนวน 3,500 บาทเป็นเวลา 2 เดือน รวมเป็นเงิน 7,000 บาท ให้กับแรงงานที่อยู่นอกระบบ เช่น ผู้ประกอบอาชีพอิสระ เกษตรกร และผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่ต้องไม่เป็นผู้ที่มีเงินฝากอยู่ในบัญชีมากกว่าที่กำหนด รวมทั้งสิ้นประมาณ 31 ล้านคน และจะใช้งบประมาณราว 2.1 แสนล้านบาท สำหรับผู้ที่เข้าร่วมโครงการจะเปิดให้ลงทะเบียนผ่าน www.raochana.com ตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564